ตอนเนี้ยเห็นสภาพแห้งแต่พอเช้ามาเลย
ชุ่มชื้น้
ชื น
อ๋อชื้น พอชื้นนะมันก็ ดินก็ดีขึ้นนะลุงนะบางนะ
ใช่
อันนี้นี่มันนุ่มดูให้พี่น้องก่อนจะนุ่มเหมือนว่าเนี่ยจะนุ่มเนี่ย ดึงง่ายเห็นไหมเนี่ยมันจะดึงง่าย เนี่ย เห็นว่าการเจริญเติบโตเนี่ยพืชมันจะ เนี่ยดูมันจะเห็นไหมมันจะโต
ครับ
พอโตเนี่ยเดี๋ยวให้แม่ดูนะ ถ้าเราทำให้หญ้ามันเขียวงี้ใช่ไหม รากที่มันชอนชัยพวกนี้มันจะทำให้ดินร่วนซุย ดังนั้นแต่ทุกคนเขาเข้าใจว่าหญ้าจะไปแย่งอาหารไม่เข้าใจผิด อาหารมาจากใบนี่ครับนี่เป็นงี้เลยเดี๋ยวขอไปดูฝั่งนั้นนิดอีกหน่อยนึง แล้วตอนนี้บางดูแล้วพอใจนะ
ผมพอใจแล้วเพราะว่านี้
ครับ
เนี่ยใบที่เกิดจากยิปซัมดรทน
ครับพอมันจะใหญ่เหมือนข้างล่างมันเหมือนกำมะหยี่นะ
ใช่
มัน นุ่มๆนะ
นี่นะนี่แหละ
มันนุ่มนุ่ม
คือ นี่ใบ ก่อนใบเก่า
ใบเก่านะใบเก่าเมื่อก่อนใช้ยิปซัมเก่านั้นก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นเงี้ย
มันจะไม่ค่อยออกยอด
ไม่ได้ตอบไม่คือไม่ตอบสนองเท่าไหร่แต่ว่า
ไม่ตอบสนอง ครับ อ๋อพอใช้ยิปซัมทนแล้วมันเห็นชัดเจน
นี่อันนี้
ครับ
พอใช้พอมันแตกก็เนี่ย
มันจะแตกใหญ่เลย
แตกใหญ่เลย
แล้วลูกโอ้ดูดิดูลูกกันนะลูกเนี้ยลูกทรงเนี้ยสวยไหมลองงี้ดูเลย
นี่สวย
สวยใช่ไหมลูกสองโอเค
ครับ
อ๋อแต่ทีนี้ เดี๋ยวดูนะชุดใหม่ชุดเก่าอะลูกจะชุดใหม่มันจะใหญ่กว่า
ผมก็ มั่นใจว่าจะเป็นอย่างนั้น
เพราะว่าทรงออกมา